สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่โบโชชอบค่ะ เมนูที่จะนำเสนอวันนี้ก็คือวุ้นมะพร้าวค่ะ เราไปดูวิธีทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ พี่โบจะใส่น้ำกะทิกับน้ำเปล่าลงไปในหม้อค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพี่โบจะใส่ผงวุ้นลงไปค่ะ เดี๋ยวส่วนผสมต่างๆเนี่ยเดี๋ยวพี่โบเขียนไว้ให้ใต้ลิงก์เหมือนเดิมนะคะ ใส่วุ้นลงไปแช่ พี่โบแช่อยู่ที่ประมาณ 20 นาทีค่ะ พอครบ 20 นาทีแล้วนะคะ เราก็เปิดไฟเลยค่ะ แล้วเราก็ใส่ส่วนผสมทุกอย่างที่เรามีลงไปเลย ขั้นแรกพี่โบจะใส่ลูกชิด แล้วก็ใส่เนื้อมะพร้าว เนื้อมะพร้าวนี่พี่โบซื้อมาจากแมคโครนะคะ เป็นมะพร้าวเนื้อมะพร้าวน้ำหอมเนาะ มันจะได้หอมอร่อยค่ะ เทใส่ลงไปเลย แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ให้น้ำเดือด แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะปรุงรสได้เลยค่ะ ตามใจชอบเราเลย ของพี่โบเนี่ยจะใช้เป็นน้ำตาลหญ้าหวานค่ะ น้ำตาลหญ้าหวานขวดนี้พี่โบได้มาจากโลตัสนะคะ เพื่อนๆไปซื้อตามได้ค่ะ พี่โบจะใส่น้ำตาลหญ้าหวานอยู่ที่ประมาณเกือบ1ช้อนนะคะ แค่นี้ก็หวานแล้วสำหรับพี่โบนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพี่โบก็จะใส่เป็นเกลือ เกลือเนี่ยพี่โบใส่เข้าไปประมาณเศษ1/4ช้อนชาค่ะ แล้วเราก็จะต้มวุ้นของเราเนี่ยให้เดือดแล้วก็คนเพื่อให้วุ้นละลายนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จัดแบ่งใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วพี่โบก็จะนำไปแช่สักประมาณ 20 นาที แล้วก็หลังจากนั้นก็นำมารับประทานได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ